คนดูวันนี้เนี่ย All Star เนี่ยนะโดนแปลภาษาไทยแบบว่าแย่ๆนะครับผมไม่ใช่คินนี่ Channel เขาแปลไม่ใช่คินนี่เขาแปลนะไม่ใช่พี่คินนี่เขาแปลนะผมตอนแรกนี่พี่คินนี่เขาแปลดีแล้วนะเออ ก็นะสำหรับช่วงแรกที่พี่คินนี่เขาแปลไม่ดีนะครับผมคนก็มาบ่นนะว่าเอ้ยทำไมแปลไม่ดีเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันตอนนี้ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผมก่อนอื่นขอ ตั้งค่าแป๊บนึงนะผมก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะสิ โอเคกดเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาดูกันดีกว่าว่า Roblox จะเป็นยังไงนะเออ ก็คือ Roblox มัน bug ครับผมมายื่นแปลไทยให้อัตโนมัติครับผม อ่ะคราวนี้มาแล้วนะ นี่ครับอันนี้คือคินนี่คินนี่เขาคินนี่ ซี เอส เขาเป็นคนแปลนะผมแต่ว่าอันนี้คือ Roblox อ่ะมันแปลให้อัตโนมัติแล้วนะตอนนี้คือมันแปลแย่มากเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับไม่ใช่คินนี่เขาแปลแย่นะพี่คินนี่อ่ะเขาแปลดีมากนะครับมา มาดูดีกว่าว่ามันจะแปลยังไงนะเออ มาดูความกาวดีกว่าก็พอๆกับ Blox Fruits เลยนะเออมันแปลยันตัวละครอ่ะ มามาอ่านตัวละครกันดีกว่าครับผม โอเคตอนนี้ก็ปกตินะแต่เราจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ผมมาดูที่โลกสองนะโอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาถึงเรียบร้อยก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยอือหือ การแปลไทย รองเท้าฮะ ฮะ shop เป็นรองเท้าเหรอ What the โอ้โหรองเท้า อันนี้อ่ะต่อไปครับมาตรง Story Mode อ่ะเรื่องเล่าโอ้โหเนื้อเรื่องเรียกเป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะเนี่ยหมวดเนื้อเรื่องนี่ Infinite อ่า Infinite อ่า Summon Summon อันนี้เขียนถูกนะครับผมมาดูตรงนี้ เรียก <laughs> มาดูสินค้าคงคลังสินค้าคงคลังโผล่ขึ้นมา โอ้โห งานงานนี้ก็เป็น task เนาะงานประจำวันแทนที่มันแปลว่า quest นะ ลูกโลก ออฟลูกโลก <laughs> งู quake off สายลุงสายลุง magic ลูกโลก <laughs> มาดู Star Pass กันครับผม เรียกร้อง อ่านี่เรียกร้องแปลแบบเบสบอลเลยนะไอ้รับอ่ะเออแปลแบบเบสบอลเลยนะ Oh my god มาดูอันนี้ อ่าพวกนี้แปลได้นะ เอาชนะคลื่น wave อะครับคำว่า wave อะ คือคลื่น <laughs> อ่ะเร็วๆนี้อันนี้แปลถูกนะ Free Gem and Go โอเคแต่รองเท้า Oh my god มา อันนี้เป็นแผนที่ทำโดยเออฮะตลก The Four Angel โอเคโอเคโอเค มามาดูอันนี้ Regular Elemental Air เส้นทางหลายเส้นทางและมันแปลยันชื่อนะ คาเล โลหนมูหัน อะไรอ่ะ กลางสองอะไรอ่ะ มามาดูตรงนี้ battle แปลถูกครับผม มามาดูความก้าวอย่างต่อไปครับผม มาดูตัวละครที่แปลไทยและปกติครับผม นี่เลย โซโลจริงจังก็คือมีฮอกนะ เออ โอเค โซโลจริงจัง อันนี้อันนี้แปลดีนะผม อันนี้อิกกี้อิกกี้ก็คือเป็นเป็นชื่อที่มันมาแปลทับตัวนะครับ ก็คือมันแปลเด็กเลี่ยงลิขสิทธิ์เนาะ ก็คือชื่อมันหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ไง มันเลยเป็นอิกกี้ครับผมปกติมันเป็นอิจิโกะเนาะ อันนี้เป็นอิกกี้เนาะ โอเค มาดูตรงนี้นะ สิ่งที่แปลแปลกๆ แอร์เลนรอบชิงชนะเลิศ มาดูตัวนี้ต่อไปครับผม Farming Flaming Tiger เพียงแค่ <laughs> โอเค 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 มาดูชื่อท่าเต้นกันดีกว่า เรียก พลิก อันนี้ อ่า ค่าขานเคารพ respect ไงมา มาดู มาดู มาดูตรง summon กันดีกว่า Banner X เมือง เมือง การันตีเป็นเมือง โอ้ my god ตัวละครเป็นอัคระอัคระเป็นตัวละคร โอ้ my god อัคระใหม่ในสามสิบสามนาที Dude โอ้ my god โอเค มาดูต่อไปดีกว่า มาดูดีกว่าว่าผมจะดูไปเรื่อยๆนะ อ่า สายฟ้า สายฟ้า อ่า คุระ ผู้นำในตำนานนี่ก็ชื่อเท่ดีนะ เมกน้อย <laughs> เมกน้อย what the อ่า ฮะ อ่า อาคาสะ โอ้ อาคาสะ เฮ้ย เอ้า เปลี่ยนธาตุเหรอ มิคาซาเปลี่ยนธาตุเหรอ เป็นธาตุ อันนี้ Angel เจฟ ซี บี โอ อ่า นี่เป็นคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุด ลัฟฟี่ใหญ่ แคชขาว รอบชิงชนะเลิศ อะไรเนี่ย final มันเป็นชิงชนะเลิศกันเลย อูรูมาสเตอร์ เออ โอเค ไอพวกบางตัวที่มันแปลไม่ได้ มันก็จะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ ไอตัวที่มันแปลไม่ได้นะ ที่จริงคือแบบ พี่คินนี่ต้องมาแปลอีกรอบใช่ไหมต้องมาแปลอีกรอบใช่ไหมเนี่ย เราบอกมันเออนะช่วงนี้ เออ เดี๋ยวเราไปดูที่ story mode กันดีกว่า เอาเป็นว่าใช้ภาษาอังกฤษเดิมแบบเดิมดีกว่านะผม ผมปวดหัวตั้งแต่บอฟุกแล้วนะ เออ ล่าไม่ได้เลยอะไรพวกนี้อุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็จำไม่ได้ ดาวเคราะห์ที่คุ้นเคยบุกทะเลทราย อ่ากองกองเรือท้องฟ้า <laughs> โอ้ training college โอเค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 มา มาดูกันต่อไปดีกว่า มีอะไรบ้าง ฟึบคลิกตรงนี้ โหลดออก โหลดออก ความเสีย ความหายาก อ่าฮาล่าสุด ระดับ ระดับคือเลเวลนะ อ่ะ อาหาร วิวัฒนาการที่ถูกนะ อาหารดู อาหาร ทำ ให้อาหาร ทำ โอ้ สุดยอดไปเลย แต่ละคำที่แปลนะ Roblox นะ อันนี้ summoner มีมีอำนาจจะสลับระหว่างโลกสองยินดี ฉันยินดีที่จะซื้อขายมรกตจากโลกนี้เพื่ออัญมณีของคุณ อ๋อ อืม พอๆกับ Mimic เลย <laughs> ฉันได้รับเดจาบู โอเค กอดลัสขโมย โดนขโมยหนึ่ง สอง โอ้ไม่ โอ้ไม่โลดดิเวลาจนกว่า emote ใหม่ โอเค อืม แต่ละอย่างที่แปลโอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยเทียมเจียวไปเลย อันนี้เป็นอะไร ว่างเปล่า เออ ว่างเปล่าได้อยู่ ได้อยู่ การ การเสริม <laughs> การเสริมอากาศ ราคาปกติ พาร์ทคู่ ราคาปกติฝึกฝนนะฮะ ไปที่เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะ ชื่ออะไรพวกนี้ก็เออ ลึกลับก็ mystery นะ mystery เออ mystery X แต่เป็น X ลึกลับนี่ไม่ใช่ มันเปลี่ยนละ โอเค มาดูดีกว่าครับผม ว่าแต่ละ unit แต่ละ unit มันจะเปลี่ยนชื่อยังไงบ้างครับ ไอ้พวก พวก cloner พวกนู่นนี่นั่นนะครับ มาดูดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนยังไง มา รอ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  มาละ การโจมตีของศัตรู เอช พี ชนิด ความเร็ว เส้นทาง ชนิดทรงพลังอาได้อยู่ มินิบอส โอเค โคลเนอร์ โอเค อะฮะ ละละชอกตัว เจ้านาย ทรงพลังสอง อากาศ ระเบิด ฟื้นฟู ธาตุ ฮะ มีธาตุด้วยเหรอ ดูสิ โอ้ Elemental โอ้ my god ขากรรไกร การเรียกมาเป็นขากรรไกร อะไรเนี่ย โอ้โห โอเค คลิปนี้ก็ เออ พอให้ดีกันแล้วกันนะ พูดถูกปะนะ กลับไปใช้ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมดีละ เออ วิธีการไปปรับนะครับ ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ account info นะครับ in in อะไรอะ info info แล้วมาตรงนี้ มาตรงที่ language นะครับ แล้วก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษซะ เออ พอทีนะเท่านี้ก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ เออ คลิปนี้ก็จบไปดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย.